ฝันว่าสมัครงาน หมายถึง คำทำนายโดยรวม หากคุณฝันว่า ไปสมัครงาน หรือเห็นตัวเองกำลังยื่นใบสมัครงาน ความฝันนี้มีนัยยะที่ลึกซึ้งกว่าที่คิด มันอาจไม่ใช่แค่ภาพสะท้อนของกิจกรรมในชีวิตประจำวัน แต่ยังแฝงไว้ด้วยสัญญาณจากจิตใต้สำนึก เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง หรือความไม่มั่นคงที่กำลังเกิดขึ้นในชีวิตจริงของคุณ การฝันถึงการสมัครงาน เปรียบเสมือนการบอกว่า คุณกำลังพยายามหาที่ทางของตัวเองใหม่ในชีวิต คุณอาจอยู่ในช่วงเวลาที่รู้สึกว่า สิ่งที่เป็นอยู่ยังไม่ตอบโจทย์ หรือไม่ใช่เส้นทางที่ใช่สำหรับคุณ บางคนฝันแบบนี้ในช่วงที่กำลังรู้สึกอึดอัด อยากหลุดพ้นจากสถานการณ์เดิม หรืออยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีขึ้น ทำนายด้านความรัก การฝันว่าไปสมัครงานนั้น มีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับเรื่องของการงาน มันอาจเป็นภาพสะท้อนของความตั้งใจ ที่จะหาความมั่นคงหรือเติบโตในสายอาชีพของตัวเอง สำหรับบางคน ฝันนี้เกิดขึ้นเพราะคุณกำลังรู้สึกไม่พอใจ กับงานปัจจุบันหรือกำลังมองหาโอกาสใหม่ๆ หากคุณกำลังว่างงาน ความฝันนี้อาจเป็นสัญญาณเชิงบวกว่า จะมีข่าวดีเกี่ยวกับงานที่คุณรอคอย หรืออาจมีคนแนะนำงานให้คุณในเร็ววัน แต่ถ้าคุณยังมีงานอยู่ ความฝันนี้อาจแปลว่า คุณจะมีโอกาสเลื่อนขั้น โยกย้ายหน้าที่หรือได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ ทำนายด้านการงาน การฝันว่าไปสมัครงานนั้น มีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับเรื่องของการงาน มันอาจเป็นภาพสะท้อนของความตั้งใจ ที่จะหาความมั่นคงหรือเติบโตในสายอาชีพของตัวเอง สำหรับบางคน ฝันนี้เกิดขึ้นเพราะคุณกำลังรู้สึกไม่พอใจ กับงานปัจจุบันหรือกำลังมองหาโอกาสใหม่ๆ หากคุณกำลังว่างงาน ความฝันนี้อาจเป็นสัญญาณเชิงบวกว่า จะมีข่าวดีเกี่ยวกับงานที่คุณรอคอย หรืออาจมีคนแนะนำงานให้คุณในเร็ววัน แต่ถ้าคุณยังมีงานอยู่ ความฝันนี้อาจแปลว่า คุณจะมีโอกาสเลื่อนขั้น โยกย้ายหน้าที่หรือได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ ทำนายด้านการเงิน ด้านการเงินนั้น ฝันเห็นผ้าเช็ดหน้ามักเกี่ยวข้องกับการใช้จ่ายที่มีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้อง อาจมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณต้องใช้เงินเพื่อเยียวยาหัวใจ หรือเพื่อช่วยเหลือใครบางคนอย่างไม่คาดคิด หากในฝันคุณใช้ผ้าเช็ดหน้าแล้วเก็บรักษาไว้อย่างดี นั่นอาจหมายถึงคุณเป็นคนที่วางแผนการเงินอย่างรอบคอบ และจะมีโชคด้านการเก็บออมในอนาคต แต่หากผ้าเช็ดหน้าที่คุณเห็นดูเก่าหรือขาด อาจเป็นสัญญาณเตือนให้ทบทวนการใช้จ่ายที่ผ่านมา และเตรียมรับมือกับรายจ่ายใหม่ๆ ที่อาจเกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัว อย่างไรก็ตามความฝันนี้ไม่ใช่ลางร้ายทางการเงิน แต่เป็นการกระตุ้นให้คุณใส่ใจเรื่องค่าใช้จ่าย และวางแผนเผื่อสถานการณ์ฉุกเฉินไว้ล่วงหน้า เลขนำโชค เลขสองตัว หนึ่งห้าสองสี่ สามห้าสี่หนึ่งห้าหก เลขสามตัว หนึ่งสองสี่ สามห้าหก สี่ห้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่งห้า